มาแล้วครับอยู่กับผม Danny Tyewang พากินพาเที่ยวครับ วันนี้มีสินค้าเข้ามาใหม่นะครับ ก็ จะเป็น คัน Okuma ยี่ห้อ Okuma รุ่น มี 2 รุ่นครับ รุ่น Similan กับรุ่น Andaman นะครับเป็นตัว ใหม่ล่าสุดของปี 2020 นะฮะ ตัว Similan นี่ Similan ตัวนี้ตัว S Spinning ตัว C ก็เป็น Casting นะฮะ มีอยู่ 2 ตัวนะฮะ weight มี weight เดียวนะครับ เป็น MH MH นี่ก็ ขึ้นแข็งหน่อยนะ ขึ้นแข็งหน่อยนะ มีความยาวเป็น 6 ฟุตนะครับ 2 ท่อนต่อโคนนะครับ ตัว Okuma Similan ตัวหลังนี่ไม่ใช่นะ Stradic นี่ไม่ใช่นะ ใครสนใจก็สอบถามได้ มีครับ ของก็เพิ่งลงเหมือนกันครับ มากันต่อ อีกรุ่นหนึ่งก็คือรุ่น Andaman รุ่น Andaman นะครับ Andaman นะ ตัวนี้ก็จะมีทั้ง casting แล้วก็ spinning casting spinning ตัว S นี่นะครับ weight MH เหมือนกัน 6 ฟุต 2 ท่อนนะครับ เป็นยังไง เดี๋ยวเราจะมาดูทีละรุ่นกันเลย เริ่มต้นจาก คัน Similan ครับ ดูนะครับ คัน Similan ซองก็จะเป็นซอง ผ้ากำมะหยี่นะฮะพอดีเราแกะออกมาละ แกะออกมาแล้วอ้าวมาวางเลย เดี๋ยวให้คุณไม้เขาช่วยถือนะครับ ตัวนี้คือ casting ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ คือ
Spin spin.
ตัวนี้ <laughs> พูดผิดเบลอวันนี้หลายจ็อบมาก <laughs> ตัวนี้คือ spinning นะครับ นี่ Resist Fuji ตัวนี้เป็นนี่เป็นไกด์นี่นะครับ ก็ Resist Fuji นะครับเหมือนกันนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น casting นะครับ ตัวนี้ casting นะ ดูครับด้ามครับ ตัวนี้ถอดจุกได้ไหม นี่ครับ เอาไว้ล็อกใส่เขาเรียกอะไรเข็มขัด
ครับ
ล็อกใส่เข็มขัด จุกถือว่าแน่นนะครับ ไม่หลวมนะครับยัดใส่เลยครับ นี่แหละครับ ตัวนี้ ด้ามจับเป็นโฟม นะครับ ดูเนื้อแบงค์ครับ เนื้อแบงค์ตัวนี้เห็นชัดเจนเลยครับ เลื่อนขึ้นมาดูเรื่อยๆครับ ถัดขึ้นมาดูครับ เซาะล่องครับเซาะล่องครับตัวนี้คือตัว Similan นะครับ ตัวนี้คือตัว Similan ครับมาต่อครับพอดีลูกค้าเข้าร้านนะครับ ตัวนี้ก็เป็นเซาะล่อง เซาะล่องนะครับปึ๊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 บต่อมาด้วยตัวนี้เป็นอะไรอลูนะ ตัวนี้อลูเป็นลมควันสีเทา ขึ้นมาก็เป็นลายเลยครับลายถักตัวนี้ โฟกัสหน่อยสิจ้า นะฮะ เนื้อแบงค์ตามที่เห็นครับ โคตรเหนียวบอกเลยโคตรเหนียว ตัวนี้เป็นไกด์ฟูจิไหม
ไม่
ไกด์ไม่ใช่ฟูจิ ไกด์ของ Okuma เลยนะ นี่ครับ ตัวนี้มีไกด์อยู่ที่ เรามาดูตัว spinning ครับ spinning guide จะอยู่ที่1ตัว2ตัว3ตัว4ตัว5ตัว6ตัวนะครับ6ตัวนะครับส่วน casting นี่ก็จะมีอยู่1 2 3 4 5 6 7 8ตัว casting จะมีอยู่8ตัว อ่ะเรามาดูตรงนี้กัน นี่ครับ ปั๊บ นี่ครับ SI S Spinning 6 ฟุต 6 MH เนี่ยครับ6ฟุต6 MH 6 ฟุต line weight นะ line weight 50-100 ปอนด์นะ
ประมาณปี35
PE 3-5 นะฮะ ส่วน lure weight 90-200 กรัม เอาไป jig ได้แบบ weight หนักๆได้สบาย ฝั่ง Andaman นี่สบายเลยนะ อันนี้ก็คือตัว spinning นะครับที่ผมเอาให้ดูนะอ่ะต่อมามาดูตัว casting อ่ะ
เวทเดียวกัน
มาดูตาม guide guide ก็จะเป็นลักษณะนี้นะ ปั๊บไล่ตามนิ้วผม นี่ครับสวยนะครับ สวยนะครับ ปลายไกด์ครับ สวยมากอ่ะต่อมามาดูตัว casting อ้าว ตัวนี้วางก่อน เรามาดูตัว casting เหมือนกันนะ รีซีทก็ สวย ด้ามจับไกด์ก็ถือว่าสวยอยู่นะ ในกระชับมือครับเซาะล่อง นี่ เซาะล่องเหมือนกันเพื่อกันลื่นด้วยจับให้มันล็อกเข้ากับนิ้วอ่ะลองล็อกนิ้วปั๊บนี่ประมาณนี้ครับ ดูครับไล่ตาม เนื้อแบงค์ครับ สวยนะเขาถักลาย เป็นตัวนี้นะ สารผ้าลายผ้าตัว X เลย weight เหมือนกันครับ weight อยู่ที่ ตัวนี้ตัว C เห็นไหม C ก็ casting 6 ฟุต 2 ท่อน MH 6 ฟุต ลายอยู่ที่ 50-100 ปอนด์นะครับ lure weight ก็ 90-200 ไกด์ตัวนี้ก็จะมีความ เล็กลงมา ไกด์ตัวนี้ก็จะเล็กลงมานะครับคือเพราะว่ามันเป็นตัว casting เนาะเพื่อในการไล่สายการวิ่งสายการส่งเหยื่อนะครับ นี่นะ ไป ไปเรื่อยๆ สวย ตัวนี้เหนียวถึกทน ขึ้นต้นด้วยขึ้นชื่อว่า Okuma ตอนนี้ก็มีตัว Okuma มาใหม่เหมือนกันนะคันมาใหม่ก็ชื่อว่าโคโมโด ตัวใหม่ล่าสุดเลย ชมคลิปต่อไปนะเดี๋ยวเราจะทำคลิปต่อไปครั้งนี้มาดูคัน Similan กับ Andaman กันก่อน นะนี่ต่อโคนครับ ต่อโคนถอดแบบง่ายๆเลยคือแต่แน่นนะแน่นใส่ง่ายดูครับดูการใส่นะครับก็คือเดี๋ยวก่อนใส่เราจะให้ดูตรงนี้ครับ ปลายมือนี่นะ ปลายนิ้วตรงนี้นะจะลงสุดพอดีเลยนะครับ เสียบเลย เสียบแบบอัดแค่พอแน่นนะไม่ใช่แบบยัดจนแข็งนะครับ เห็นไหมครับงานเขาต่อเนียนสวยมาก ยกไปยกไป นี่ครับเห็นไหม ลองชักออกค่อยๆชักออกดูการชักนะ ชักก็ไม่ได้ถือว่าแรงบิดนิดเดียวแล้วก็ชักก็ดึงป๊อกออกเลย ตามนี้ ดูครับ มันดูเนื้อแบงค์นี่ หนาๆเลยหนาๆคันไม่หนักคันไม่หนักด้วยนะฮะ นี่แหละคือคัน Okuma Similan นะฮะต่อมาเรามาดูนี่กัน Okuma Andaman จะไปเที่ยวอันดามันกันจะเตรียมคันเบ็ดไว้ อัดบึกตกสวายสบายๆตัวนี้นะครับ อ่ะเรามาดูตัว spinning นะตัวนี้จะเป็น casting ตัวนี้แกะถุงออกมาครับอันนี้คือท่อนด้ามจับ โอ้โห ยาว ยาวไม่ยาวเดี๋ยวจะเทียบกับแขนฝรั่งดูนะ โอ้โหไกด์สวยนะอันนี้ตัว spinning แกะใหม่เลยครับของเพิ่งลงครับ เสียบเสียบค่อยๆเสียบมาดูไม่ทัน โอ้นี่ผ้าสวยสีน้ำตาลทอง สลับเงิน มาดูตัว spinning ขอทาบกับแขนได้ไหมท่อนแรกอะท่อนแรกมันยาวแค่ไหน เราอยากดูท่อนแรกใช่เอามาวัดทาบกับแขนดูว่าความยาว ดูครับอันนี้คือ ท่อนโคนต้องเรียกว่าท่อนโคนอย่าเรียกว่าท่อนแรกท่อนโคนนะฮะ ดูครับ ดูเนื้องานเลยครับตัวนี้ก็เป็นโฟมนะครับโฟมเขาเรียกโฟม EVA ใช่ไหม DC ตัวนี้จะเป็นของ Okuma เลยนะครับ ขึ้นมาก็เป็นสีทองสลับนี่ ตัวนี้คือ เนื้อแบงค์ที่เขาเรียกว่าอะไรลายผ้าตาเล็กนะครับสวยมาก ลงทอง มาดูต่อครับ อันนี้ท่อนตูดมันแล้วครับ ท่อนตูดก็จะมาอย่างนี้นะครับใส่เข็มขัดได้นะครับ นี่ มา ลองเสียบเลยลองเสียบ ราคาท้ายคลิปนะดูกันก่อนนะครับ พอบอกราคาปุ๊บเดี๋ยวก็ปิดเลยจบ stop YouTube เราเลย อ่ะมาดูตัวนี้ตัว spinning จะมีไกด์อยู่1 2
มีกล่องใส่
กี่ตัวนะ1 2 3 4 5 6ไกด์ครับ เป็นไกด์ฟูจิ ไกด์ฟูจิตัวนี้เป็นฟูจิ ธรรมดานะ เป็นไกด์ฟูจินะครับ สวย ดูเรามาหมุนตรง ท่อนต่อนี่ดีกว่านี่ครับเขียนว่า Andaman Pro Pro นี่คือเป็นปี 2020 ละ ตัวนี้นะครับไม่ใช่ตัวรุ่นก่อนนะครับ Andaman Pro คือปี 2020 อ่ะหมุนดูลายเนื้อผ้าครับเนื้อแบงค์นะครับ สวยสวย นะ ถัดขึ้นมาก็จะเป็นเนื้อแบงค์ทึบแล้วนะครับ นี่นะครับ ลงผ้าสีทอง นี่เดินดิ้นทองตรงนี้นะ อ่ะ เดี๋ยวนะดูถึงปลายเลยนะครับ ลงถึงปลายนะครับ นะเดี๋ยวเรามาต่อกันด้วยคัน casting กันนะ Okuma Andaman casting นะครับ เอาละเดี๋ยวเรามาดูคัน casting ต่อนะเป็นรุ่น Andaman Okuma Andaman 6 ฟุตอ่ะแกะเลยแกะเลย ใหม่ใหม่ ใหม่ใหม่ ตัวนี้มีกี่ไกด์อ่ะเรามานับท่อนไกด์นี่ก่อน ท่อนปลาย นี่ท่อนปลายก็จะเขียนตามนี้ครับ6ฟุต ลายสายก็50-100เหยื่อก็90-200นี่นะครับ หมุนหมุนหมุนเรามาหมุนช้าๆหมุนช้าๆ มันจะเบลอหน่อยนะ โอเค นี่ครับดูเนื้อแบงค์ของคันนะครับ ไกด์8ตัว ไกด์8ตัวร้ายมากเลย มาเสียบกันดู ไกด์รีซีทตัวนี้เป็นของอะไรครับ Okuma นะครับ นี่ครับ พอดีเลยไหม พอดีครับ ตัวนี้เสียบพอดีเลยนะ นี่ ขอหมุนตรงรีซีทให้ดูหน่อย เห็นไหม Okuma ด้ามจับโฟมตัวนี้ไม่มี รุ่น Andaman ไม่มีเซาะร่องนะ Andaman ไม่มีเซาะร่องนะครับแต่รุ่น Similan จะมีเซาะร่องนิ้วนะครับ อ่ะด้ามจับถือว่าสวยนะ สวยกว่าตัว Similan นะมันอยู่ที่ความชอบนะ ตัวนี้ก็จะมีความยาว มันเหมาะสำหรับเวลาไปจิกใช่ไหม หนีบเข้าจักรแล้แล้วก็จึ๊กจึ๊กจึ๊กอ่ะสาธิตหน่อย อ่ะสาธิตไม่เอาหน้าอ่ะสาธิตอ่ะยกยกยกนี่ครับประมาณนี้ครับ หนึบหนึบหนึบ อ่ะมาพูดถึงเรื่องราคากันดีกว่า ตัว Okuma Similan นะครับทั้ง bait และ casting ก็คือราคาเดียวกัน ราคาอยู่ที่
1,400
1,400 บาท 1,400 บาท ค่าจัดส่งใส่ท่อนะครับค่าจัดส่งใส่ท่อนะ200 บาท EMS นะครับ นะ เก็บปลายทางเดี๋ยวเราค่อยว่ากันเพราะว่าปลายทางอ่ะก็จะมีบวกไปอีก 3% ในการคิดเก็บปลายทางนะครับตามมาตรฐานของไปรษณีย์นะครับ อ่ะต่อมาก็ พูดซ้ำอีกทีหนึ่งคือ Okuma Similan ตัวนี้ 1,400 บาท EMS 200 บาทนะครับค่าจัดส่งแพ็คใส่ท่อให้นะครับต่อมาก็จะเป็นคัน Okuma Andaman มีทั้ง casting แล้วก็ spinning ราคาอยู่ที่
1,700 บาท
1,700 บาท EMS 200 บาทก็สรุปก็คือ 1,900 หรือว่ามารับเองกัน ได้ที่ร้านข้ามขอบอุปกรณ์ตกปลาเชียงใหม่นะครับสอบถามกันเข้ามาว่าร้านอยู่ตรงไหนของเชียงใหม่ ใกล้แยกกองทรายครับ เส้นต้นยางสารภี หรือว่าสอบถามกันเข้ามาได้นะครับ ก็จะมีเบอร์โทรติดต่อแล้วก็ลิงก์อยู่ข้างล่างใต้คำอธิบายนะ สอบถามเข้ามาได้ครับ ตอนนี้ก็จบคลิปกันก่อนกับคัน Okuma รุ่น Similan นะครับ แล้วก็รุ่น Andaman ปี 2020 เพิ่งมาของเพิ่งมาไม่เยอะ ถ้าหมดรอบนี้เดี๋ยวจะสั่งเข้ามาเรื่อยๆ ตอนนี้สินค้าเริ่มทยอยเข้ามาแล้วครับ ตั้งแต่โรคนี้เริ่มจางหายนะฮะ ไปกันก่อนครับ อยู่กับผม Danny Tyewang พากินพาเที่ยว ถ้าชอบก็อย่าลืมกด Subscribe กดถูกใจกันด้วย บายบาย